โช้คเทพยี่ห้อดังจากเมืองนอกราคา เก้าหมื่น กว่าบาท แต่ทำไมถอดเปลี่ยนใส่โช้ค Tuner Concept รุ่น Gold Plus ราคาเริ่มต้นแค่ สองหมื่นแปดพัน บาท วันนี้มาชม Mazda RX-8 ใส่ชุดแต่ง Rocket Bunny วางเครื่องใหม่เป็น สอง เจ แซด เซตโบเดียว จากที่เครื่องเดิมเป็น Rotary เอ็น เอ ระดับแรงม้า หกร้อยถึงแปดร้อย ม้า คันนี้ใส่โช้คเทพมาราคา เก้าหมื่น กว่าบาท แต่ได้ถอดเปลี่ยนใส่แทนเป็นโช้ค Tuner Concept รุ่น Gold Plus ราคาเริ่มต้น
Wow.
สองหมื่นแปดพัน บาท ทำไม จากที่ทดสอบการขับขี่ของโช้คที่ใส่มาแล้ว ก็ถือว่าหนึบๆแน่นๆ ขับใช้งานพอได้ไม่ได้เลวร้าย แต่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้า ซึ่งลูกค้าต้องการโช้คที่ feel ค่อนข้างเหมือนกับขับรถบ้านๆทั่วไป เก็บรอยต่อได้ดี โดดคอสะพานได้ไม่ติดแล้วก็ไม่จุกขับขี่ทั่วไปแล้วไม่รู้สึกเหนื่อย ซึ่งของเดิมที่ติดมากับตัวรถทำมาจึงไม่ตอบโจทย์เพื่อความมั่นใจว่าทาง Tuner Concept สามารถทำโช้คที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ เราทำการเอาโช้คเดิมไปเข้าเครื่อง test เพื่อหาค่า เพื่อที่สามารถ custom วาล์วโช้คใหม่ให้ได้ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการ ทางเราก็จะได้มั่นใจว่าโช้คที่ทำขึ้นมาใหม่ให้ลูกค้าสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถคันไหนที่โจทย์ต้องการความนุ่มนวลที่สูงที่สุดเก็บรอยต่อที่ดีที่สุดจะแนะนำเปลี่ยนเป็นสปริง HAL ซึ่งเป็นสปริงหลอดที่นุ่มที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้ สปริง HAL เป็นสปริงผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นมีคุณภาพสูง มีเอกลักษณ์พิเศษในรุ่น Low Rebounding ซึ่งจะดีดตัวช้าเป็นพิเศษ ให้ความนุ่มนวลที่สูงสุดเกาะถนนที่ดีที่สุด ในกรณีรถที่โหลดเตี้ยเป็นพิเศษ หรือว่ามีการ wide body มักจะเจอปัญหาเรื่องการติดซุ้ม ทางเราก็จะมีขั้นตอนในการตรวจเช็คว่าถ้ารถยุบตัวสุดแล้วจะไม่ติดซุ้มบูชยึดกันโคลงของลูกค้าเริ่มที่จะเสื่อมสภาพแล้วทางเราได้ทำการเปลี่ยนใส่บูช SuperPro ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเป็นบูชกันโคลงที่ดีที่สุดที่มีในท้องตลาดที่ให้ความลื่นแล้วก็ความหนึบแน่นกันโคลงสามารถทำงานได้สมบูรณ์แบบคันนี้เป็นเคสที่ต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างสูง จึงต้องใช้เวลาหลายวัน ลูกค้าเลยฝากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ พอใส่เสร็จแล้วเราก็จะทำการเช็คเบื้องต้นหน้าร้าน ดูเรื่องความดีดเด้ง เก็บรอยต่อ การทรงตัว หรือว่าเสียงแปลกปลอม พอมั่นใจว่า feel นี้เป็น feel ที่ลูกค้าต้องการ ก็จะนัดลูกค้าเข้ามาขับทดสอบบนท้องถนน เพื่อยืนยันความพอใจของลูกค้าก่อนที่จะส่งรถครับ